โอเคช่างมัน ไอ้ตำรวจอะ เออ ยิงเข้าไปเลยครับ อืม ไม่ต้องลุก โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะกับ BZK Channel นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมารีวิว mod mod หนึ่งครับ ซึ่งเป็น mod ที่ผมว่าใครหลายคนก็น่าจะชอบนะครับ ซึ่ง mod นี้นะครับ มันดีมากนะครับ สามารถแบบเวลาจะยิงใครนะครับ โอ้โห โคตรชิลนะครับ mod นี้มีชื่อ mod ว่าอะไรไม่รู้อีกแล้วนะครับ แต่เป็น mod ที่ล็อกหัวนะครับ เป็น mod ล็อกหัวเวลายิงปืนนะครับ โอเค อ่ะ งั้นมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับอ่า สมมุตินะครับ ให้เราถือปืนอะไรก็ได้นะครับ สักปืนหนึ่งนะครับ แล้วเราอยากยิงใครนะ ไปเล็งไปที่คนนั้นนะครับ สมมติว่า ผมอยากยิงไอ้ตัวนั้นมากแหละ ไกลๆเห็นไหมครับ เห็นไหม เวลาเราใช้ mod นะครับ ให้เราการเล็งนะครับ เล็งแล้วกดตัว Q หรือตัว E นะครับ เพื่อเลือกเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ นะครับ สมมติผมจะยิงไอ้ผู้หญิงคนนี้นะ มันก็จะเล็งแค่ผู้หญิงนะครับ เห็นไหมอ่า โคตรชิวอ่ะ ไอ้คนนั้นน่ะ ไม่ถึงว่ะ โอเค ช่างมัน ไอ้ตำรวจอ่ะ เออ ยิงเข้าไปเลยครับ อืม ไม่ต้องลุก โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งเป็นเอา mod อะไรที่ผมชอบมัน อ่า มากนะครับ เนี่ย ไปตายซะ เองอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหม กด Q กับ E นะครับ เวลาเล็งนะครับ อ่า อย่างนี้ครับ มันรีโหลดได้ไง โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อ่า เป็นไงอ่ะ โคตรชิว อันนั้นยิงไม่ถึง สมมติเวลาเราเล็งใครนะครับ แล้วเราจะไม่เอานะครับ สมมติเนี่ย เราให้ทำการเลื่อนเมาส์แค่นั้นนะครับ นี่ยิงตรงๆเลย เห็นไหม แต่คนในรถรู้สึกจะไม่ได้นะ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้แค่มอไซค์นะครับ เอานี่ครับ ได้หมดครับ อุ้ย อุ้ย รถไหม้ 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 โอเคนะครับ ก็หมด มันก็มีแค่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่เห็นไหม ไกลเหมือนกันนะ อ่า เฮ้ย ตำรวจมันจะจับอ่ะ เออ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ หมดนี้ เออ ยิงเข้าไป มันไส้ใครก็ยิงครับ อ่า นี่ครับ ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไกลเกิน โอเค โอ้โห นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ยังมีอาวุธอยู่ อ่า นี่ ปืนนี่ก็ได้นะครับ โน่ นัดเดียวจอดเลยเว้ย นี่เห็นไหมครับ มันได้หมดครับ อ้าว โดนด้วย โอ้โห โคตรไกล ระยะไกลอยู่นะ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม โอเค ก็อันนี้ไม่น่าจะใช้ได้ <laughs> โอเค ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไลค์กันสัก สองสาม ไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกด Subscribe นะครับ และใครที่อยากให้ลง อ่า รีวิว mod อะไรก็ อ่า คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค ดังเว้ย เสียงดังจัง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม